หลายคนกำลังสนใจที่จะเริ่มเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะครับ คลิปวิดีโอเนี้ยผมอยากจะให้คุณดูให้จบก่อน ก่อนที่คุณจะเริ่มเลี้ยงนะ ผมอยากให้คุณดูคลิปนี้ให้จบ ถ้าใครดูไม่จบ ผมบอกเลยว่าคุณพลาดแน่ในวงการกุ้งก้ามแดงนะฮะ และคลิปนี้จะไม่ได้มาอวยหรืออาจจะเป็นคลิปดับฝันของใครหลายๆคนนะครับ ไม่มีคำว่าอวยแน่นอนนะ เริ่มไหม หลายคนสนใจที่จะเริ่มเลี้ยง ทดลองเลี้ยง ซื้อมาเป็นพ่อแม่พันธุ์หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ ซื้อมาเป็นลูกตัวเล็กๆ ขนาดประมาณหนึ่งนิ้ว เอามาทดลองเลี้ยงสิบตัวร้อยตัวพันตัว แต่คุณไม่ได้วางแผนไว้ว่าคุณจะทำยังไงกับมันต่อ เพราะถ้าคุณไม่มีบ่อดิน วันนี้คุณทดลองเลี้ยงอ่ะไม่ผิดหรอก ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องลงมือแบบเล็กๆก่อนใช่ไหมทดลองทำก่อนแล้ว แล้วเมื่อโตขึ้นก็ขยายออกไปออกไปออกไป แต่ถ้าคุณไม่มีแผนอยู่ในหัว ว่าเมื่อมันเยอะขึ้นคุณจะทำอย่างไรกับมัน หรือถ้าคุณไม่มีบ่อดิน หรือคุณไม่มีบ่อปูนเยอะๆ ไม่รอดครับ กุ้งก้ามแดงไม่รอดฮะ ไม่รอดในที่นี้หมายความว่า คุณไปไม่รอด คุณก็จะจอดป้ายแค่คำว่าทดลอง เพราะว่ามันมันมันเป็นวงจรแบบเนี้ยกับทุกธุรกิจกุ้งก้ามแดงมันเกิดวงจรแบบนี้มาแล้ว เออสักสองสามครั้งได้นะฮะ หลายคนก็แห่เข้ามาทดลอง ตอนที่ผมเข้ามาเนี่ย ตอนที่ผมเข้ามาประมาณสักเก้าปีสิบปีที่แล้วอ่ะโห fever มาก fever มาก มันคู่ละนะฮะ กระโดดไปถึงพันสองพันห้าพันแปดนะครับ มีราคานั้นสองพันสามพันเออคู่ละสามพันยังมีเลย ผัวเมียกุ้งสองตัวสามพันอ่ะมี แล้วหลายคนก็ทดลองเลี้ยงทดลองเลี้ยง ก็เริ่มต้นกันด้วยคำนี้ โดยที่ไม่มีแผนในหัว ผมพยายามบอกครับ คลิปผมเนี่ยมันมีตั้งแต่เมื่อนานมาแล้วคุณลองไล่ไล่ดูนะ แต่บางคนก็ไล่หาไม่เจอนะครับ เพราะว่ามีคลิปกระแสใหม่ๆ มันทับถม <laughs> มันทับถมนะฮะ ฟังดูคลิปอาจจะวนๆหน่อยนะ ยังไงทำใจนะ แต่ผมพยายามที่จะสื่อให้คุณฟังว่า ถ้าวันนี้คุณทดลอง เอาพ่อแม่พันธุ์มาเลี้ยง เอาลูกมาเลี้ยง แล้วคุณไม่มีแผนในหัวว่า ถ้ามันโตคุณจะทำยังไง หรือถ้ามันจำเป็นจะต้องขยายอ่ะ จะทำยังไง แล้วคุณจะขายอ่ะ คุณจะขายที่ไหน มันขายไม่ได้นะ ไอโลสองโลไม่ต้องมาคุยกันนะครับ เลี้ยงกุ้งเอ่อโลสองโลก็คือประมาณเลี้ยงสี่เดือนได้กุ้งห้าสิบตัวอ่าสมมุติว่ามีกุ้งห้าสิบตัวแล้วเลี้ยงสี่เดือนอ่ะมันจะได้กุ้งประมาณสองโล ไม่ต้องคุยเรื่องขายนะครับ มันขายไม่ได้ คุณจะไปขายใครที่ไหนอย่างไร เห็นไหมมันต้องมีแผนในหัว ขายผมไม่ได้ ไม่รู้ขายคนอื่นได้ไหมขายผมไม่ได้ <laughs> นะครับ ขายผมมันต้องห้าโลสิบโล แล้วกว่าแล้วกว่าจะได้กุ้งห้าโลมันใช้พื้นที่แค่ไหน ใช้ระยะเวลาแค่ไหน แล้วโลละสองสามร้อยอ่ะ เลี้ยงสี่ห้าเดือนอ่ะ สมมุตินะ สมมุติได้แม็กซิมัมเลยห้าโลอ่ะห้าโล เลี้ยงสี่ห้าเดือนได้ห้าโล โลละสามร้อยอ่ะ สมมุติ พันห้า ห้าเดือนได้ตังค์พันห้า เอาเวลาไปนอนเอาพัดลมเป่าพุงสบายใจกว่า หลายคนพยายามทักมาผมผมไม่ได้ไม่ได้เรียกผมไม่ได้ขายเลยนะ ผมไม่ได้ขายปลีกเลยนะครับ เพราะว่า มันไม่สำเร็จอะ ถ้าคุณไม่มีแผนในหัว แต่ถ้าใครมีแผนในหัว มีโปรเจกต์ในหัว ว่าฉันจะเริ่มทดลองเลี้ยงพ่อแม่ก่อนนะ แล้วถ้ามันออกลูกฉันจะเอาลูกไปปล่อยที่บ่อดินที่บ้านของฉันนะ หรือว่าบ้านฉันมีบ่อกบเก่าบ่อปูนเก่าบ่อเลี้ยงจระเข้เก่า ฉันจะเอาลูกมันไปปล่อยที่นั่นนะ แล้วอีกสี่ห้าเดือนเมื่อมันโต ถ้ามันมากพอฉันจะขายนะ เออ ขายให้ใคร อ่ะฉันจะขายนะ หรือเมื่อมันโตและมากพอฉันจะกินนะ อ่ะ อันนี้โอเค ผมสนับสนุนให้เลี้ยง แต่ถ้าคุณไม่มีแผนในหัว เพราะอะไร เพราะมันวนลูปครับ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว สุดท้ายเกิดอะไรขึ้น ก็เจ็บ เจ็บแล้วก็โวยวาย เจ็บแล้วก็ร้อง เจ็บแล้วก็กรีดร้อง แล้วก็โวยวาย แล้วก็ไปเที่ยวป่าวประกาศว่า เฮ้ยอย่าเลี้ยงนะกุ้งก้ามแดง ฉันเจ๊งมาแล้ว เลี้ยงแล้วไม่มีที่ขาย เลี้ยงแล้วไม่มีตลาด กรีดร้องและโวยวายครับ มันเป็นอย่างนี้กับทุกวงการ เดี๋ยวก็จะมี เอ่อ ไอ้ตั๊กแตนปาตังก้า เดี๋ยวก็จะออกมากรีดร้องครับ ไอ้คนที่กรีดร้องคือคนที่ไม่สำเร็จนะ แล้วก็ไปกระซิบข้างหูเพื่อน พอเพื่อนจะเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะ ไปกระซิบ เฮ้ยมึงอย่าเลี้ยงกูเคยเจ๊งมาแล้ว โอ้โหกรีดร้อง กรีดร้อง ขาไม่ได้ขาดนะ ไม่ได้ตายนะ แค่แค่โดนมีดกรีดเล็กๆ โอ้โหกรีดร้องน่าดูนะฮะ นั่นก็คือคนที่กระโดดเข้ามาในวงการแบบไม่มีแผนในหัว เออ ไม่ต้องไปกรีดร้องนะครับ ถ้าวันนี้คุณทดลองเลี้ยงผมบอกเลยว่าอีกสี่ห้าเดือนคุณก็เลิก เลิกเสร็จคุณก็กรีดร้อง โอ้ยกุ้งก้ามแดงอย่าไปเลี้ยงนะ เลี้ยงแล้วเจ๊ง ฉันเคยเจ๊งมาแล้ว แล้วคนที่เขารวยๆอ่ะ คุณไปดูคนที่เขาสำเร็จดิ อย่าไปดูคนที่เจ๊ง มันทุกวงการ มันมีหมด มันมีหมดในทุก ในทุกสายอาชีพ มันมีคนสำเร็จ และมีคนเจ๊ง ไอคนที่กรีดร้องคือคนเจ๊งครับ ไอคนที่สำเร็จเขารวยเงียบๆ ขออนุญาต ขออนุญาตพูดถึงเอาเจ้าดังๆนะ เอาคุณให้ให้คุณนึกภาพไง พูดถึงเจ้าดังๆอ่ะ โออิชิ อิชิตัน เวลาเขาเจ็บ เวลาเขาเจ๊ง เวลาเขาขาดทุน เขาเคยออกมากรีดร้องไหม ไม่ แล้วคุณรู้ไหมเขารวยเท่าไหร่ ก็ไม่ นั่นแหละครับ คนสำเร็จเป็นแบบนั้น <laughs> กุ้งก้ามแดงมีคนสำเร็จเยอะนะฮะ โอ้ยเอ่ยถึงไม่หมดเลยฮะ มันบางทีผมก็จำไม่ค่อยได้ <laughs> แต่ว่าผมเอ่ยถึงไม่หมดแน่นอนว่าคนสำเร็จ และคนเจ๊งก็เยอะ ยาวไหมคลิปนี้ ดูให้จบนะครับ นะอ่ะดูถึงตอนนี้คุณอยากเลี้ยงอยู่ไหม ถ้ายังอยากเลี้ยง อ่ะทักหาผมได้ ทดลองเลี้ยงได้นะครับ ถ้ามีแผนในหัว แต่ถ้าไม่มีแผนในหัวไม่ต้องทักมา เสียเวลาทั้งสองฝ่าย ผมขายกุ้งไปให้คุณเนี่ย มันเหมือน มันเหมือนส่งมีดไปให้คุณอะ ผมขายกุ้งไปให้คุณ มันเหมือนผมส่งมีดไปให้คุณ ถ้าคุณใช้มีดไม่เป็น มีดบาดคุณ มีดทิ่มแทงคุณ คุณก็จะมาโทษผม โห กูไม่น่าซื้อมาเลยว่ะ กูไม่น่าเชื่อ Dee Crayfish เลยว่ะ แม่งซื้อมาแล้วก็เลี้ยงไม่รอด เลี้ยงแล้วโตแล้วรอดจริง แต่เอ้าขายไม่ได้ เอาปล่อยลงคลองผิดกฎหมายอีก อันนี้เน้นย้ำเลยนะ ปล่อยกุ้งก้ามแดง ถูกปรับสองล้านนะครับ อืม เลี้ยงกุ้งก้ามแดงต้องจดแจ้งกับกรมประมงครับ มันเข้าข่าย มันเข้าข่ายพวกเหมือนสัตว์ควบคุมอ่ะ เหมือนพวกจระเข้ เหมือนพวกอะไรอย่างเงี้ย <sighs> ผมอยากจะบอกทุกคน ไม่รู้อ่ะ บางทีคลิปมันก็ไปไม่ถึงนะ ขอบคุณไลน์ทุกไลน์ที่สนใจซื้อด้วย <laughs> ผมไม่อยากขายให้นะฮะ อย่างที่บอกว่าถ้าผมขายให้เหมือนผม เหมือนผมส่งมีดไปให้คุณ โดยที่คุณใช้มีดไม่เป็น คุณไม่มีแผนการในการใช้มีด แล้วโดนมีดบาด คุณก็จะมาโทษผมว่า อืม ไม่น่าเชื่อเลย Dee Crayfish อะ อย่าเลี้ยงเหอะ เอ้ย ไม่รู้ผมจะพูดยังไงวะ แต่ผมรับซื้อไง ผมรับซื้อไง แต่ผมก็ไม่อยากเห็นใครเจ็บ เอาประมาณนี้นะ ใช้เวลาเยอะละ ประมาณ โอ้โห เจ็ดแปด นาทีละ ใช้เวลาเยอะมาก เอาเป็นว่าถ้าคุณจะเลี้ยง ผมคือหนึ่งในพ่อค้าที่รับซื้อกุ้งก้ามแดง อุ้ย เฮ้ย ขอเวลาอีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ ขอเวลาอีกสักสองนาทีครึ่ง ผมขอเวลาอีกสักสองนาทีครึ่ง อ่ะ เอาสักสิบนาทีนะ คลิปนี้เอาให้จบเลยนะ ดูรวดให้จบเลยนะ หลายคนทดลองเลี้ยง ผมทดลองมาก่อน ผมเลี้ยงในตู้ ผมเลี้ยงในไออ่างปูนอะวงบ่ออ่างปูน แล้วก็สร้างบ่อปูนขึ้นมาขนาดเอ่อเล็กๆสองคูณสาม สามคูณสี่ สี่คูณแปด สิบเอ่อสร้างมาบ่อดิน ทดลองเลี้ยงกระชังบก ไอที่เขาเอาไว้เลี้ยงกบกันอะที่พื้นมันเป็นผ้าใบอะนะ แล้วก็ข้างบนเป็นมุ้งสีฟ้าใช่ไหมกระชังบก เอ่อ อะไรที่ใส่น้ำได้อะ ผมเคยเอามาเลี้ยงกุ้งก้ามแดงหมดเลย ทำเป็นคอนโด เอ่อบ่อละตัวเป็นคอนโดเป็นกล่องพลาสติก เคยหมดเลย นี่คำว่าทดลองเลี้ยงครับ มันไม่จบแล้วคุณเจ๊งไปกับอุปกรณ์เยอะมาก ผมเจ๊งไปกับอุปกรณ์คำว่าทดลองเลี้ยงกุ้งก้ามแดง เยอะมาก มหาศาลมาก ออกซิเจน เริ่มจากตัวเล็กหกสิบไปสองร้อยไปหกร้อยอ๋อเดี๋ยวผมปิดกันไอ้นี่ก่อนนะมันเสียงดัง ได้ไหมอ่ะโอเคเอ่อไปออกซิเจนใช่ไหมจนไปถึง สามพัน จนไปถึง เจ็ดพัน ล่าสุดออกซิเจนที่ผมใช้เนี่ยราคาตัวประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ก็ไอเสียยิบย่อยเนี่ยมาเท่าไหร่แล้วใช่ไหมตู้กระจกเนี่ยหลายหมื่น หลายหมื่นครับ ตู้กระจกจากตู้เล็กกั้นช่อง น้ำทะลุถึงกันน้ำวนตู้ใหญ่ ตู้หกสิบนิ้ว มหาศาลหลายหมื่นค่าขนย้ายอีกประมาณสี่หมื่นโอ้โหแบบ อะไรอีกอะบ่อปูนอ่ะบ่อปูนบ่อหนึ่งนี่ โอ้โหค่าทำไม่ไม่หลายพันหลายหมื่นแล้วมันมันบ่อเดียวไม่พอไงเออนะกระชังบกอีกหลายอันวงบ่อนี่ไปซื้อมาจากบ่อวินบ่อวินศรีราชา ไปสั่งทำสมัยก่อนมันยังไม่ได้แพร่หลายแบบนี้เนาะไปสั่งผลิตแล้วก็ขนมาแล้วโอ้โห ทดลองเลี้ยงอะเจ็บ วางแผนให้ดี เนี่ยผมเจ็บมาไงเลยมาเล่าให้คุณฟัง โอเคไหมมันอาจจะเป็นสิบนาทีที่คุณบอกว่าผมไร้สาระ แต่ผมคาดหวังว่าสิบนาทีนี้จะมีประโยชน์กับคุณนะถ้าคุณจะทดลองเลี้ยงวางแผนให้ดีว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ของกุ้งก้ามแดงของคุณเนี่ยคืออะไร นะหรือถ้าทดลองเลี้ยงแล้วสำเร็จแล้วผมรับซื้อ โอเคไหม อ่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม คาดหวังว่าคุณจะไม่เจ็บในวงการกุ้งก้ามแดงนะครับสวัสดีครับ